ก็เมื่อกี้ก็ทักไปแล้วแหละพอบอกพี่หนุ่มมันก็มีความคิดถึง ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายหนี้ให้เพราะว่ารายได้ที่เข้ามามันมันมากพอที่หนูจะไม่ได้รู้สึกเสียดายละ
ล่าสุดเจนนี่รัชนกยอมจ่ายหนี้ให้แม่เกดแล้ว ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสวันนี้ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพิธีกรคือคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งเจนนี่บอกว่าลึกๆแล้วรู้สึกไม่ดีที่แม่ถูกสังคมด่า แต่สาเหตุที่ตนออกมาพูดเรื่องนี้ มันมีสามข้อหลักๆ คือ อยากเคลียร์เรื่องทุกอย่างให้จบ ก่อนที่ลูกทั้งสองคนจะโตขึ้น สอง ไม่อยากเลิกกับสามี เพราะถ้ายังมีปัญหาแบบนี้ซ้ำซาก มันคงจะเกิดขึ้นอีก สาม อยากให้แม่มีความสุขที่แท้จริงในบั้นปลายชีวิต ซึ่งเจนนี่ก็บอกอีกว่า สุดท้ายเจนนี่ก็ตัดสินใจว่าต่อให้เขาจะไม่ให้อภัยหรือให้อภัย เจนนี่ก็ขอจ่ายหนี้ให้ หนี้ที่แม่มีอยู่คือ สามล้านบาท และขอให้มันจบแค่นี้ และถ้าแม่คิดถึงหนูคิดถึงหลานๆเมื่อไหร่ก็พร้อมยินดีเสมอ เจนนี่ก็อยากให้แม่ไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขที่แท้จริงสักที เดี๋ยวหนูขอรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดของแม่ที่มีเอง ซึ่งพี่หนุ่มก็บอกว่า สามล้านก็คงเป็นของตรูนี่แหละ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์คุณแม่และยิวนั้น เจนนี่บอกว่าตอนนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะกลับมาคุยกันมันยังเป็นศูนย์อยู่ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าแม่จะดีขึ้นจริงไหม ส่วนทางยิวเขาก็พร้อมเปิด แต่มันต้องดีขึ้นจริงๆ ไม่ใช่บอกว่าจะดีแล้วกลับมาเป็นอีก ไปฟังเสียงของเจนนี่ค่ะผ่านรายการโหนกระแส ขอบคุณคลิปจากรายการโหนกระแสด้วยค่ะ
เป้าหมายหนูเลยมีสามอย่างเลยพี่
อ่ะเชิญครับ
เป้าหมายที่หนึ่งที่หนูออกมาพูดเรื่องทั้งหมดคือหนูอยากเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนที่ลูกหนูสองคนจะโตหนูอยากเปลี่ยนสังคมให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ
อืม
เป้าหมายที่สองคือหนูไม่อยากเลิกกับแฟน เพราะว่าถ้ายังมีปัญหาซ้ำซากอาจจะมีโอกาสนั้นเกิดขึ้นหนูอยากให้ลูกของหนูมีพ่อเพราะการที่เด็กสองคนเติบโตมาแบบไม่มีพ่อมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ดีแล้วก็ข้อที่สามหนูอยากให้แม่
อืม อืม
มีความสุขที่แท้จริงในบั้นปลายชีวิตโดยที่แม่ไม่ต้องมีหนี้แล้ว
อืม
เอาจริงๆนะวันนี้หนูกล้าพูดเลยว่า จากยอดขายที่หนูขายมาทั้งหมด หนูก็อยากจ่ายหนี้ครั้งสุดท้ายให้เขาค่ะ
เฮ้ย หนี้ของแม่ที่มีอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ทั้งหมด หนูอยากจ่ายให้
ไม่ว่าเขาจะให้อภัยหรือไม่อภัยแต่อย่างน้อยเขาได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม
แล้วขอให้มัน
จบแค่นี้
จบแค่ตรงนี้
สำหรับเรื่องหนี้สิน
สำหรับเรื่องหนี้สินนะแต่ความเป็นแม่เป็นลูกเรายังมีอยู่
แล้ว ถ้าเขาคิดถึงหนูกับหลานเมื่อไหร่พร้อมจะคุยกันเมื่อไหร่หนูยินดีเสมอค่ะ
โอเคสุดท้ายให้เจนนี่พูดกับแม่ดีกว่าอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ทักไปแล้วแหละพอบอกพี่หนุ่มมันก็มีความคิดถึง ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายหนี้ให้เพราะว่ารายได้ที่เข้ามามันมันมากพอที่หนูจะไม่ได้รู้สึกเสียดายละ ก็อยากจะช่วยแม่ให้แม่เป็นหนี้เป็นไทยสักครั้งแล้วก็หลังจากนี้ขอให้บทเรียนที่เกิดขึ้นให้แม่ใช้ชีวิตแบบมีสติ แบบจริงๆแล้วก็มีความสุขที่แท้จริงสักทีค่ะ เดี๋ยวหนูขอรับผิดชอบหนี้สินที่เหลืออยู่ให้แม่ เป็นจำนวนเงินสามล้านบาท
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดใช่ไหมครับตอนนี้สามล้าน
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวหนูจะโอนให้เขาบริหารจัดการเองเลย
โอเค
สามล้านค่ะ
ก็คงจะเป็นสามล้านของกูนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แม่แล้วแล้วแล้วมันก็พอพอดีพอดี
นี่ค่ะ คิว อาร์ code ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจบรายการ
ค่ะ
จบรายการเดี๋ยวว่ากัน โอ้ย